สวัสดีครับพี่น้องครับสวัสดีครับสวัสดีพี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกๆคนครับ น้องครับผมลุงทัศน์ครับ วันนี้ลุงทัศน์พบพี่น้องของเราอีกแล้วครับในงวดวันที่สิบหกธันวาครับ และวันนี้นะครับลุงทัศน์จะมานำเสนอเป็นเลข สิบล่างตัวเดียว สูตรนี้ได้หลักสิบล่างตัวเดียวและชุดต่อไปพี่น้องครับ ผมจะเอามาชนกับหน่วยล่างตัวเดียวพี่น้องครับ เท่ากับว่าถ้าสูตรของผมนี้นะถ้าสูตรของลุงทัศน์ เดินทั้งสิบและหน่วย เราจะได้เลขสองตัวล่างอยู่หางเดียวพี่น้องครับ จะได้อยู่หางเดียวเท่านั้น แต่สูตรที่หนึ่งคือสิบล่างตัวเดียวจะต้องเดินและ สูตรที่สองหน่วยล่างตัวเดียวจะต้องเดินเมื่อมาจับ ชนกันแล้วงวดสุดท้ายพี่น้องครับเราจะได้สองตัวล่างตรงตรง เพียงหางเดียว ฝากติดตามไว้ด้วยครับมา ทีนี้ผมจะพาพี่น้องฟังคำเตือนแล้วเรามาดูกันสิบล่างตัวเดียวและหน่วยล่างตัวเดียวจะได้เลขอะไรสำหรับงวดนี้นะครับพี่น้องครับ อ่ะฟังคำเตือนก่อนครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและเอาไปใช้พี่น้องครับคลิปวิดีโอที่ลุงทัศน์กำลังนำเสนอต่อไปนี้เป็นแค่แนวทางเท่านั้นครับในการนำไปนำซื้อ สลากกินแบ่งของรัฐบาล และช่องของเราครับสนับสนุนเฉพาะสลากกินแบ่งของรัฐบาลเท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายทุกกรณีนะ ด้วยความหวังดีจากลุงทัศน์พี่น้องครับมา ผมฝากและเตือนเลยนะทีนี้ก็จะมาดูตัวสูตรและวิธีทำกันพี่น้องครับ สูตรนี้ ผมจะทำเลขหลักสิบล่างให้พี่น้องก่อนครับผมจะพาพี่น้องคำนวณจากงวดวันที่หนึ่งตุลาไปใช้สิบหกตุลาจนถึงหนึ่งธันวาไปใช้สิบหกธันวา มาพร้อมหรือยังครับ ขอให้สูตรเดินต่อนะพี่น้องนะ เพราะผมจะเน้นเลขน้อยๆแบบนี้แหละถูกก็ถูก แต่โอกาสผิดก็มีสูงเนื่องจากมันเลขมันน้อยตัวพี่น้องครับแต่ถ้ามันถูกมามันก็คุ้มก็แค่นั้นแหละอ่ะก็วัดใจกันไปเลยครับมา มาดูสูตรและวิธีทำครับ ผมให้เอาสิบหน่วยล่างตัวนี้ครับบวกกันแล้วก็เอาผลบวกมาบวกหลักหน่วยครั้งที่สอง อย่างงวดวันที่หนึ่งตุลามาใช้สิบหกตุลาเจ็ดบวกเจ็ดเป็นสิบสี่เอาสี่มา ใส่เครื่องหมายบวกเข้าไปสี่บวกสองได้หก จะอยู่ในหลักสิบทันทีหกตัวนี้เท่ากับว่าเราได้ หกเอ็กซ์ นี่ครับได้แค่นี้ เราจะนำหกไปเป็นหลักสิบไปรูดในหลักสิบในงวดวันที่สิบหกธันวาครับ งวดนั้น รางวัลที่หนึ่งนะศูนย์ ห้า เก้า หก เก้า หก สองตัวล่างออกหกหนึ่ง ถ้ารูดจะได้อยู่สิบประตูนะครับพี่น้องครับถ้าเรารูดจะได้ที่สิบประตูมา ออกหกหนึ่ง หกมาในหลักสิบจริงๆต่อครับไม่ใช่วิ่งตัวเดียวนะครับวิ่งปักหลักสิบนะ มาดูงวดต่อไปครับสิบหกตุลาไปใช้หนึ่งพฤศจิกาพี่น้องครับ บวกเลยครับ ผมให้ใช้สิบกับหน่วยล่าง สิบล่างหน่วยล่างบวกกันครับงวดนี้สิบหกตุลาเอาไปใช้หนึ่งพฤศจิกาหกบวกหนึ่งเป็นเจ็ด ได้ผลบวกเป็นเจ็ดมาบวกหลักหน่วยครั้งที่สองแบบนี้ครับเจ็ดบวกหนึ่งเป็นแปดพี่น้องครับ ได้หลักสิบล่างตัวเดียวก็คือแปดเราก็จะได้ แปดเอ็กซ์ ในสิบประตูนะ เราคำนวณจากสิบหกตุลามาใช้หนึ่งพฤศจิกาพี่น้องครับเราได้หลักสิบคือแปดและงวดนั้นออกครับ สาม สี่ ห้า แปด เก้า แปด สองตัวล่างออกแปด เจ็ด หลักสิบก็คือแปดจริงๆครับเราจะถูกแปดในหลักสิบแต่จะรูดที่สิบตัว แต่ถ้าพี่น้องมีเลขเด่นสามตัวเลขวิ่งสองตัว เอาของลุงทัศน์ไปชนเลยงวดสุดท้าย ถ้ามันเดินต่อเราก็จะได้ทันทีเพราะตัวนี้มันปักหลัก โอเคนะครับ ต่อไปจะเป็นงวด หนึ่งพฤศจิกามาใช้สิบหกพฤศจิกาพี่น้องครับ วิธีทำให้ลุงทัศน์ให้เอาหลักสิบล่างบวกหลักหน่วยล่างอย่างงวดนี้แปดบวกเจ็ดเป็นสิบห้า แปดบวกเจ็ดเป็นสิบห้าได้ห้ามาวางเลยครับ ใส่เครื่องหมายบวกเข้าไปครับห้าบวกแปดเป็นสิบสาม เพราะฉะนั้นหลักสิบของเรางวดนี้คือเลขสาม เราจะนำสามตัวนี้มาใช้ในงวดวันที่ สิบหกพฤศจิกาแต่เราจะต้องวางในหลักสิบ ถ้าจะรูดสิบประตูถ้าพี่น้องมีเลขวิ่งสักสามตัว ถ้าไม่ตรงกับสามก็จับชนเลยครับจะได้อยู่สามหาง หรือสุดแล้วแต่พี่น้องหาตัวไหนมาชนก็สุดแล้วแท้แต่ งวดนี้ได้วิ่งสามในหลักสิบตัวเดียวสิบหกพฤศจิกา สี่ ห้า แปด หนึ่ง สี่ ห้า ส่วนสองตัวล่างที่กำลังทำอยู่ออกสาม เจ็ดพี่น้องครับเราได้เลขวิ่งสามตัวเดียวและสามมาในหลักสิบอีกวันนี้เราจะถูกวิ่งสาม ในหลักสิบ นำไปรูดก็สิบหางสิบประตู ถูกในสิบประตูมาครับมาดูต่อครับ ผมจะพาพี่น้องคำนวณงวดวันที่สิบหกพฤศจิกายนแล้วเอาไปใช้หนึ่งธันวา เรามาลุยกันเลยครับพี่น้องพร้อมหรือยังครับ วิธีทำ สิบหน่วยล่างบวกหน่วยครั้งที่สอง สิบหน่วยล่างงวดนี้เป็นสามบวกเจ็ด สามบวกเจ็ดได้ศูนย์เอาศูนย์มาวางหลักหน่วยครั้งที่สองแบบนี้ครับ ศูนย์บวกสองเป็นสองพี่น้องครับ เราจะได้เลขวิ่งหลักสิบก็คือ สองครับ เราจะได้ สอง เอ็กซ์ ซึ่งเราจะนำไปใช้งวดวันที่ หนึ่งธันวาครับ หนึ่งธันวาตรวจเลยครับมันออกอะไรงวดนั้น สี่หกหนึ่งสองห้าสอง สองห้าสอง หลักสิบคือเลขสองอีกครับ เราได้ สอง เอ็กซ์ ก็จะถูก สอง สอง ในหลักสิบ พี่น้องครับผมลุงทัศน์ได้ลงวิ่งล่างตัวเดียวชุดที่หนึ่งชุดที่สองไปแล้วนะ ลงไปแล้วในสองชุดนั้นมันชนกันที่เลขห้าตัวเดียว เราได้ห้าตัวเดียวมันจะมาไหม ถ้ามันไม่มาเอาชุดนี้ไปชนกับห้าก็ได้เพราะห้า ถ้ามันเดินมันก็จะเป็น อันนี้อยู่ในหลักสิบแล้วก็ไปชนสูตรที่ได้ห้าสูตรนั้นก็ได้ อ่ะเดี๋ยวผมเอาให้ดูครับ ผมพาพี่น้องคำนวณหนึ่งธันวาไปใช้สิบหกธันวาเลยครับทีนี้ครับ วิธีทำครับบวกสิบหน่วยล่าง สองบวกสองเป็นสี่เอาสี่มาบวกหลักหน่วยครั้งที่สอง สี่บวกเก้าเป็นสิบสาม วันนี้สิบล่างตัวเดียวคือเลขสามอ่า แล้วทีนี้วิ่งล่าง เลขวิ่งล่างลุงทัศน์อยู่ไหน วิ่งล่างตัวเดียว ซึ่งสองสูตรนั้นมันชนที่ห้าทั้งสองตัวนะใครยังไม่เห็น ใครเข้าใหม่ๆเข้ามาใหม่ครับ ไปดูได้ครับตามหัวข้อเลยมาทีนี้ถ้ามันมาได้สามอยู่ในหลักสิบผมก็จะรูดสามตัวนี้แหละในหลักสิบพี่น้องครับเราจะได้อยู่ที่สิบประตู สามศูนย์ สามหนึ่ง สามสอง สามสาม สามสี่ สามห้า สามหกพี่น้อง สามเจ็ด สามแปด สามเก้า สองสี่หกแปดสิบ ก็จะได้ครบสิบหางพอดีนี้คือผมรูดที่ สาม เอ็กซ์ นะ แล้วถ้าตัวเด่นในนี้ ผมก็จะให้ที่สามห้านี่แหละเพราะชุดนั้นมันได้เลขห้า แต่ถ้าใครไม่มี ตัวรักอ่ะพี่น้องก็เอาของพี่น้องมาชนเอาในนี้ครับเพราะสามถ้ามันเดินต่อมันจะอยู่หลักสิบอย่างเดียวและ หรือมันจะไปอยู่หลักหน่วยพี่น้องก็จะไปกลับตัวก็ไม่ผิดกติกาใดๆทั้งสิ้น นี้คือวิ่ง สิบล่างตัวเดียวงวดวันที่สิบหกธันวา สรุปได้เป็นเลขสามนะครับถ้ามันเดินต่อมันจะคือเลขสามตัวนี้ แล้วคลิปสำคัญพี่น้องครับ ผมจะเอาหน่วยล่าง ตัวเดียว มาชนให้พี่น้องดู เท่ากับว่าสูตรนี้เราจะได้อยู่สองตัวเท่านั้นโอเคไหมครับ มาครับสำหรับสูตรนี้พอแค่นี้นะครับพบกันอีกชุดหนึ่งครับ ที่ผมจะเอามาประกบกัน มาท้ายสุดสุดท้ายเลยครับก่อนจะจากกันผมลุงทัศน์ขอบพระคุณพี่น้องทุกๆคนครับที่เข้ามารับชมและเป็นกำลังใจให้ผมด้วยดีตลอดมาขอบพระคุณมากๆครับโชคดีทุกท่านครับคลิปนี้พอแค่นี้สวัสดีครับ